สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็จะพาเพื่อนมาดูนี่นะคะ ปกติต้นนี้มันจะออกปีละครั้งช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ แต่ในสวนเรานี้ปีนี้ทำไมมันออกสองครั้งก็ไม่รู้ ก็แปลกใจอยู่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ถั่วแฮหรือถั่วแฮะ ถั่วและ อะไรอย่างนี้นะคะ ชื่อของมันอะ แต่ก็เป็นบางท้องถิ่นบาง ที่เนาะบางภาคเนาะเขาเขาก็คงเรียกไม่เหมือนกันเนาะ แต่ที่ภาคเหนือ เขาจะเรียกว่า หมาแฮะเจ้า นะเจ้า แต่ว่า ภาษากลางเขาก็คงจะเรียกว่า ถั่วแฮหรือถั่วแฮะหรือถั่วและอะไรนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ปกติ หน้าฝนมันจะไม่มีลูกให้เรากิน มันจะมีแต่ใบนะคะ หน้าฝนมันจะมีแต่ใบแต่ยอดอย่างนี้ แต่พอช่วงหน้าหนาว มันจะมีเยอะ มันจะออกลูกทุกกิ่งทุกก้านทุกยอดของมันเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ กินก็อร่อยนะคะ เอาจิ้มน้ำพริกก็อร่อย จิ้มได้ทุกอย่างกับลาบกับอะไรทุกอย่างค่ะ กับยำกับลาบกับน้ำกินกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่า ต้นนี้มันแปลกกว่าต้นอื่น ต้นที่หน้าบ้านมันก็ไม่มีดอกไม่มียอดเฮ้ยไม่มีดอกไม่มี ลูกมันอย่างนี้นะ แต่ว่าที่นี่ต้นนี้ มันมีดอกมันมียอด มันมีลูกของมันเนาะไม่ใช่มียอดยอดมันมีอยู่แล้วล่ะ มันมีดอกมันมีลูกให้เรากิน เราก็แปลกใจเอ๊ะนะ ทำไม ถั่วแฮะถั่วแฮเนี่ย มันมามีลูกช่วงนี้เวลานี้หน้าฝนนะคะ เออเราก็โชคดีอยู่เนาะ มีของกินนอกฤดูของเราด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ต้นนี้มันอร่อยด้วยนะคะ ฝักมันจะออกเป็นสีม่วงม่วงเนาะ มันจะอร่อยกว่าต้นที่หน้าบ้านนะคะ ต้นนี้รสชาติจะหวานไม่ค่อยฝาดเท่าไหร่ แต่ต้นที่หน้าบ้านโน้นน่ะ มันจะมีแต่หน้าหนาวแล้วก็มันก็ไม่ดอกแล้ว หน้าหนาวเมื่อไหร่มันก็มีช่วงนั้นแหละค่ะ ต้นนั้นมันจะออกรสฝาด ไม่ค่อยอร่อยค่ะ แต่ต้นนี้อร่อยมาก เอาไปกินแล้วตอนช่วงหน้าหนาวเนาะ เราจะเอาไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไปกินกับลาบ อะไรกินอะไรก็ได้ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีลูกให้เรากินช่วงนี้ ใบมันก็มีประโยชน์นะคะ ยอดใบมันเนี่ย ยอดใบมันอ่อนๆนี่นะคะ ที่เหนือเขาทำน้ำปูเนาะ อยากให้น้ำปูเป็นสีดำ ให้น้ำปูมันเป็นสีดำน่ากินนะคะ เป็นมันเลยนะคะ เขาก็จะเอายอดถั่วแฮะ ถั่วและนี่แหละค่ะ หมาแฮะนี่นะคะ เอาไปตำกับน้ำปูนั่นนะคะ ไปบดกับน้ำปูนั่นแหละค่ะ แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมันนะคะ ผสมกับน้ำปูนะคะ แก้ท้องเสียหรือว่าแก้ท้องอืดอะไรนี่แหละค่ะ เพราะว่าใบมันนี้จะมีรสชาติฝาดหน่อยๆเนาะ มันจะแก้ท้องอืดแก้ท้องเสียอะไรนี่แหละ กินแล้วมันก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แต่เราแปลกของเรา มัน มันมีดอกมีลูกมีผลให้เราได้กินปีปีละสองหนสองครั้งเนาะ เออ ก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เคยเจอที่ว่ามันจะเป็นแบบนี้มาก่อนเนาะ ใบมันก็กินได้ เอาไปตอนที่เราจะทำน้ำปูนะ เราเอาไปปั่นกระปูหรือว่าเอาไปโขกใส่กระปูนะนะ แล้วเราก็คั้นเอาแต่น้ำมันกรองเอาแต่น้ำมันนั่นแหละ มันจะทำให้เรากินน้ำปูจะไม่เวียนหัว แล้วก็จะไม่ท้องไม่อืด หรือว่าอะไรอะปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีเลยนะคะ ใบของมันก็ใช้ได้เป็นยาด้วยนะคะ เรา โอ้โห ขนาดต้นหน้าบ้านมันก็ไม่ ไม่เคยมีดอกมีลูกช่วงนี้เลย แต่ต้นนี้มันมีให้เรากินเนาะ เราก็ดีใจนะคะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มันอร่อยด้วยนะต้นนี้รสชาติของมันหวาน มันไม่ฝาดมากเหมือนต้นหน้าบ้านนะคะ มันจะออกหวานหวาน อันนี้เราได้พันธุ์มาจาก อืม มาจากพะเยานั่นนะคะ แต่ก็ได้มาสองพันเนาะ พันแบบ ฝักสีเขียว แต่นี้เป็นฝักสีม่วง หวานนะคะ รสชาติของมันหวานด้วย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สนุกกับงานที่ทำทุกคน โชคดี ปลอดภัย ไร้โรค ทั้งครอบครัวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ